สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้าใหม่ครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับผม ลงขายไปก่อน จดทะเบียนปี ห้าสิบ ครับ สีสันเดิมๆครับผม รถเครื่องเดิมๆครับ รถเครื่องดีมากครับคันนี้ครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับ ผานหลังเป็นผานห้า เครื่องไม่เฉกไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม เครื่องแจ๋วๆเลยคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม